ซินแคลเปิดตัว AZURITES OpenXDR ทางเลือกป้องกันภัยไซเบอร์ขั้นสูง ที่ห้องคันธวาสเพลสโรงแรมดิแอทธินีถนนวิทยุกรุงเทพมหานคร บริษัทซินแคลจำกัด ซินแคล ซี โอ Limited ได้จัดงานเปิดตัว AZURITES OpenXDR AZURITES OpenXDR ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองภัยคุกคามทางไซเบอร์สำหรับองค์กรต่างๆ โดยมีคู่ค้าและพันธมิตรทางธุรกิจรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้าร่วมงาน นายธนจักรวัฒนกิจผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยี ซี ที โอ Chief Technology Officer บริษัทซินแคลจำกัดกล่าวตอนหนึ่งว่าซินแคลเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์สัญชาติไทยที่แยกตัวออกมาจากเครือบริษัท อาวีคอนเน็กจำกัด อาวีคอนเน็ก ซี โอ Limited ซึ่งเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยซินแคลเป็นผู้ออกแบบนวัตกรรม และให้บริการระบบป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่นับวันจะทวีความรุนแรง และมีความซับซ้อนมากขึ้นเราจึงขอนำเสนอ AZURITES OpenXDR ที่ผ่านการออกแบบและพัฒนาให้เป็นระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ขั้นสูงยกระดับความสามารถในการป้องกันด้วยการตรวจจับและตอบสนองภัยคุกคามทางไซเบอร์ให้กับองค์กรและธุรกิจแขนงต่างๆ เราก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยทางไซเบอร์มาก่อน จึงต้องการให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่มีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือภาคธุรกิจทุกระดับซินแคลจึงขอนำเสนอแพลตฟอร์มนวัตกรรม AZURITES OpenXDR เพื่อเป็นทางเลือกให้ทุกคนนายธนจักร ระบุ นายธนจักรเล่าย้อนด้วยว่าว่าบริษัท อา วี Connect จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของซินแคลเคยต้องรับมือกับการโจมตีโดยกลุ่มแฮกเกอร์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลต่างประเทศ Nation State Hacker ที่มีความสามารถสูงมาก่อนเราจึงนำความรู้และประสบการณ์จากทีมผู้เชี่ยวชาญมาพัฒนาโซลูชันที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการโจมตีเหล่านี้ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามระดับสูงที่องค์กรทั่วไปอาจไม่สามารถรับมือได้ นอกจากนี้เรายังมุ่งเน้นการลงทุนเพื่อพัฒนาบุคลากร มีการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศให้กับทีมงานในประเทศไทย เพื่อพัฒนาโซลูชันที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับบริษัทระดับโลก และทำให้วันนี้บุคลากรของบริษัทมีความรู้และทักษะเฉพาะทางด้าน Cyber Security ไม่เพียงแต่ระดับประเทศหรือภูมิภาคแต่บางคนมาจากระดับโลก ซึ่งช่วยให้ลูกค้าของเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการลงทุนด้านนี้ได้อีกทางหนึ่ง นายธนจักรกล่าวต่อว่าซินแคลได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้บุกเบิกด้านการป้องกันภัยไซเบอร์โดยผู้ให้บริการตรวจจับป้องกันและรับมือ เอ็ม ดี อาร์ Managed Detection and Response แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับการนำเสนอใน Gartner P Insights แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เปิดให้ผู้เชี่ยวชาญและผู้ใช้บริการให้คะแนนและประเมินซอฟต์แวร์และบริการด้านเทคโนโลยี และเป็นองค์กรแห่งแรกในประเทศไทยที่นำ นิสต์ Cybersecurity Framework สองจุดศูนย์ มาใช้ในการจัดการกับความท้าทายด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ระดับโลกและระดับภูมิภาคที่มีความซับซ้อนทุกรูปแบบสำหรับ AZURITES OpenXDR มีความแตกต่างจากโซลูชัน เอ็ม ดี อาร์ อื่น ๆ สาม ประการ หนึ่ง Explainable Cybersecurity Gen เอ ไอ เค แอล Clear Alerts ระบบแจ้งเตือนที่ประมวลผลด้วย เอ ไอ ที่เข้าใจง่ายทำให้มั่นใจได้อย่างเต็มที่ในมาตรการรักษาความปลอดภัยขององค์กร ที่ Protection ระบบการป้องกันที่ปรับแต่งได้ผ่านการพัฒนาด้วยโครงสร้างเชิงสถาปัตยกรรมขั้นสูงเพื่อการตรวจจับภัยคุกคามที่แม่นยำและรวดเร็ว นำหน้าภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป สอง Proactive Threat Hunting Dynamic Threat Defense การป้องกันภัยคุกคามแบบไม่หยุดนิ่งนำหน้าอาชญากรไซเบอร์ด้วยการป้องกันที่ปรับเปลี่ยนได้แบบเรียลไทม์ Always On Protection การป้องกันแบบเปิดตลอดเวลาตามติดตามภัยคุกคามที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ อัตโนมัติ จะสแกนหาความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องโดยระบุภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นก่อนที่ภัยคุกคามเหล่านั้นจะเข้าถึงระบบ สาม Automated Incident Response พี อาร์ Playbooks Immediate Threat Response การตอบสนองต่อภัยคุกคามโดยการแจ้งเตือนโดยอัตโนมัติ และดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงทันทีเมื่อเกิดการรั่วไหลของข้อมูลหรือตรวจพบภัยคุกคามจากภายนอก Streamlined Incident Handling มีคู่มือที่ให้คำแนะนำทีละขั้นตอนเพื่อการตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้านมิสเตอร์โจวอง โจเอวอง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ ซินแคลกล่าวเสริมว่าแพลตฟอร์มนวัตกรรม AZURITES OpenXDR จะเป็นการกำลังกำหนดนิยามใหม่ว่าธุรกิจต่างๆ จะรักษาความปลอดภัยโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของตนได้อย่างไรโซลูชันของเราไม่ได้ตรวจจับภัยคุกคามเพียงอย่างเดียว แต่ยังติดตามภัยคุกคามอย่างเป็นเชิงรุกระบุรายละเอียดของภัยคุกคามเหล่านั้นอย่างชัดเจนและตอบสนองทันที การได้รับการยอมรับจากการ์ตเนอร์และการนำมาตรฐานระดับโลกมาใช้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเราในการพัฒนาโซลูชันที่มีคุณภาพสูงและเป็นไปตามมาตรฐานสากล สิ่งนี้สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของเราว่าพวกเขาจะสามารถรู้เท่าทันภัยไซเบอร์และป้องกันได้อย่างทันท่วงทีไม่ว่าแฮกเกอร์จะมาในรูปแบบไหนก็ตามมิสเตอร์โจวอง ระบุ ทั้งนี้ในอนาคตซินแคลยังตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาระบบการตรวจหาและการตอบสนองตำแหน่งข้อมูล อี ดี อาร์ ของไทยเองซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์เชิงรุกที่ช่วยระบุตอบสนองและบรรเทาภัยคุกคามทางไซเบอร์บนอุปกรณ์ต่างๆ โดยจะพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชันบนมือถือที่ประชาชนคนไทยสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เพื่อรักษาความปลอดภัยทางข้อมูลของแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ